สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้วิชอบ zillaNo.25 กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราเนี่ยจะมารีวิวโต๊ะทำสไลม์กันค่ะ เย้และก็จะมาทำสไลม์ให้ดูด้วยจ้าช่วงนี้เราเห่อของใหม่ก็เลยอยากลองมาถ่ายดูนะคะ เพราะเราเนี่ยซื้อขาตั้งกล้องมาใหม่นี่เลย อ้าวเฮ้ยขาตั้งกล้องของฉันเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มไปรีวิวโต๊ะทำสไลม์กันก่อนเลยค่ะ ไปเลย นี่นะคะคือโต๊ะทำสไลม์ของเราค่ะ อุปกรณ์เนี่ยก็จะมี เดี๋ยวน้องหลุดฟิล์มนี่นะคะ น้องปลา นี่วันนี้เราว่าจะล้างตู้ด้วยเดี๋ยวตู้สิเป็นคราบหมดแล้ว ส่วนตู้นี้ก็ไม่มีปลานะคะ แล้วก็มีอาหารปลาด้วยจ้า นี่เลย เสียงรถอีกแล้วทุกคน รถที่มาทุกคลิปเลย ไม่เป็นไร เรามาเริ่มจากที่คนกันก่อนเลยค่ะ ทุกคนเราจะมีเป็นพู่กัน ไม่รถมาอีกแล้ว พู่กันแบบนี้นะคะตามจริงเอาไว้ผสมสีนะคะ ไม่ได้เอามาคนสลาม แล้วก็ช้อนคนสลามจ้า นี่สิ่งที่เราอยากนำเหนอก็คือ เราไปซื้อชาใหม่เอาไว้ทำสลามด้วยจ้า นี่เราทำสลามเนี่ยเราจะได้มีชาดีๆแล้วจ้า ไปซื้อมาจากมิสเตอร์ดีวายเลยนะ แล้วก็มีนี่คือน้ำยาทำสลามแต่ไม่รู้ว่าทำไมเป็นสีขุ่นแบบนี้ เป็นคู่นะ แล้วก็มีนี่เลย ที่ผสมสีอันจิ๋วนะคะ กับ สี นี่นะคะครอบกันไว้แบบนี้เลยจ้า แล้วก็มีขวดตวงสลาม เอ้ยไม่ใช่ขวดตวงน้ำยานะคะ เราเอาไว้ตวงน้ำยาเนาะเผื่อเราผสมผิด ก็ยังลบออกมาทำอะไรไม่รู้ แล้วก็สลามที่เราทำค่ะเป็นสลามแบบ3สีเลย 1 2 3 นี่นะคะ เราขอไม่รีวิวให้ดูเด้อ อันนี้เป็นสีจ้า มี3สีแล้วก็มีสลามเหมือนเดิมจ้า แล้วก็สลามด้านล่างอันนี้ด้วย แต่เราไม่อยากเอาออกมาเล่นเพราะมันติดมือ อันนี้เป็นกาว แต่อันนี้ไม่ใช่กาว อันนี้คือน้ำยาทำสลาม จริงๆ ส่วนนี้คือเม็ดโฟมค่ะ ไปซื้อมาเหมือนกัน แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่านี้เราเอาไว้ผสมนะคะ เผื่อวันไหนอยากทำสลามแบบเร็วๆหน่อย หรือว่าสลามมันแข็งเกินไป ก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มทำสลามกันจ้า แป๊บหนึ่งขอปรับกล้องแป๊บ ก็นี่เลย ถ้ากลับด้านยังไงต้องขออภัยด้วยนะ นี่ก็คือ ที่เราจะมาทำสลามกันจ้า ทุกคนจะได้เห็นว่าเราใส่อะไรไปบ้างนอกจากการเตรียมจาน ช้อนคน นี่ช้อนคนที่คนเปล่านะ <laughs> แล้วก็เราเนี่ยวันนี้เราทำสลามสีอะไรดี สีชมพูแล้วกันจ้า เราจะหยิบสีแดงมาเพราะเราจะผสมนี่ เราจะใช้กาวคุณ โอ้ยกาวติดแล้วดูสิ ติดแล้วอ้ายทิ้งก่อน นี่ทุกคน เท แล้วแต่ว่าใครอยากเทเยอะเทน้อย แต่เราทำไม่เยอะเด้อ นี่นะคะทำแค่นิดเดียวก็พอแล้ว เพราะว่าสไลม์เยอะมาก ค่อยมา mix กันจ้า นี่ได้แบบนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องอย่าลืมใส่สบู่เหลว ให้มันหอมๆด้วย อันนี้เป็นสบู่เหลวผสมน้ำนะคะ ไอ้ทำไมไม่ออก ถ้าไม่ออกฉันจะเทแล้ว เพื่อให้มันหอม เพราะกลิ่นกาวเนี่ยมันเตะหน้ามากเลย คนจ้า ขยับไปนิดนึงจะได้ตรงกับกล้องเด้อ อาจจะมีเสียงปั๊มน้ำแทรกเข้ามาบ้างนะ ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ นี่เลยนะ เสียงอีหยังเนี่ย เสียงพี่เรานี่เอง นี่นะคะ คนๆไปก็จะมีกลิ่นที่หอมมากๆเลย เหนือเป็นวิปครีม ใส่สีชมพูกัน อ้าวแล้วเราจะผสมสีชมพูยังไงเนาะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนดูสีชมพูเราก็สีเป็นน้ำเลยนี่ เทลงไปค่ะ ที่ต้องผสมน้ำเพราะว่ามันแห้งมากเลย ส่วนไปก็เป็นสีชมพูแบบนี้เลย นี่นะคะ มันเป็นชมพูพาสเทลว่าสวย สีมันยังไม่สะใจเท่าไหร่ขอใส่เพิ่มอีกนิดนึงจ้า โอ้ไม่ดี ใส่ไปประมาณนี้แล้วก็คนจ้า คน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 ไปเลย ยืดมาก นี่สีเข้มขึ้นมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวใส่ให้หมด ใส่แค่นี้พอ เดี๋ยวกลายเป็นสีเรด เอ้ย สีเลด โอ้ สีหกเต็มไปหมดแล้ว ไม่ ต้องเก็บโต๊ะอีกแล้ว ไม่เป็นไรจ้า เผื่อทุกคนจะเก็บโต๊ะเอง พอสีเข้ากันแบบนี้ สีเหมือนซูกัสเลย เหมือนจริงจัง เหมือนจริงๆ ขอหยิบน้ำยาทำสลามแป๊บหนึ่งจ้า นี่คือน้ำยาทำสลาม บีบไป เริ่มที่1จุดก่อน คนจ้า เริ่มจากเป็นก้อนแล้ว นี่นะคะน้ำยาที่เราใช้เราใส่ขวดไว้แบบนี้แล้วก็บีบ ว้ายบีบไม่ได้ดั่งใจก็เทเลยสิคะ โอ้ยเทเยอะเกินเบอร์เวอร์กันไป ไม่รู้ว่าจะเยอะเกินไปจริงไหม โอ้ยนี่ไงจับเป็นก้อนจริง นี่นะคะ เราเนี่ยไม่ต้องล้างถ้วยก็สามารถทำความสะอาดได้เด้อ นี่นะคะ เนื้อมันก็จะเป็นดุยๆแบบนี้เลย มันดุยๆมากเลยอ่ะ แต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะคนให้เสร็จเลยจ้า เลยแม่ติดมืออยู่นิดนึง ไม่นิดแหละเยอะแหละ นี่เราจะทำการเก็บกันจ้า แต่ดูแล้วเนี่ยก็เริ่มจะเป็นก้อนอยู่นะ แต่ว่าต้องใส่เพิ่ม แค่จุดเดียวพอ โอ้ยกระเด็นมาถึงหน้าฉันเลย นี่คนเราชอบขยะตรงนั้นเฉยเลยเนี่ย เริ่มแบบเป็นก้อนแล้วว่า แต่ว่ามันก็ยังติดมืออยู่ดี นี่เลยจ้า บีบใส่ลงไปแบบไม่อั้น นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้มือนวดกัน เนี่ยคืออย่างนี้เลยจริงๆ อ้าย ขอจับขึ้นมานวดเลยละกัน มือเปิดอ่ะ มือเปิด ไม่เป็นไรฉีดต่อ คนคือนวดต่อแบบไม่อั้นเลย นี่ใส่ลงไปใส่ลงไปนวดนวดนวดเลยจ้า นวดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้แล้ว เนื้อเนียนมากเลยเพราะว่าทำจากกาวขุ่น อย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวมาเก็บจานกัน นี่เก็บจานกันเอาโปะไปเลย เก็บ แต่ถ้าใครไม่อยากเก็บจานอย่ามาเก็บทีหลังตอนมันแห้งก็ได้เด้อ ได้ประมาณนี้เลย ซึ่งมันติดมืออยู่นิดนึงขอเทเลยละกัน นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บโต๊ะนะ อึบๆไปก่อน นี่นะคะทุกคน แล้วก็นวดน้องเลย นวดนวดไปเรื่อยๆ ดูสิ รอยเปิดยังอยู่เลยอะฮะ ขอเดี๋ยวค่อยเก็บนะทุกคนนะ จิ้มคือดีมาก แต่มันต้องมีฟองอะเนาะ มันต้องแบบฟูๆหน่อย มันถึงจะฟิน ซึ่งนี่เลยค่ะ ได้เป็นสลามแบบนี้แล้วเนี่ยน่ารักกุ๊กกิ๊กกระดิ่งแมวมากเลย ทุกคน เราว่าอยากทำให้มันสีเข้มขึ้น พอเราขี้เกียจเก็บเราก็จะมาทำการม้วนแบบนี้ขอเอาอันนี้ออกไปก่อนจ้า เราจะผสมสีเพิ่มโดยการใช้สีที่6นี่แหละค่ะ เก็บเก็บเก็บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มันซูกัสดีๆนี่เองทุกคน
Yeah, boy.
เหมือนซูกัสมาก ซูกัสมากเลยอะ ไม่เห็นแล้วเนอะอี มันก็คือซูกัสดีๆนี่เองแหละทุกคน ดูสิ สีเหมือนไหม เหมือนแหละแล้วว่า มาเก็บช้อนกันบ้างดีกว่า นี่คือช้อนของเรา แล้วก็โปะโปะโปะไปแบบนี้ นี่ค่ะกลับมาติดมือเราอีกครั้ง อ้าย นี่นะคะยืดมากเลย นี่นะคะก็จะประมาณนี้เลยจ้า ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะบ๊ายบายไปแล้วจ้า